ทักทายตอนเช้าค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่เฮาปลูกเมื่อวานนะคะ ว่านค่ะ ว่านรวยไม่เลิกนะคะ ที่ปลูกเมื่อวานนี่เนาะ นี่นะคะ เสร็จแล้วให้ดูตอนเช้าค่ะ พอดีว่าเมื่อวานนี่มันค่ำเนาะ มันก็เลยมองบ่เห็นนะคะ อันนี้คือเฮาแยกใส่กระถางนะคะ เนาะ ว่านรวยไม่เลิกนี่ คนจะนิยมปลูกนะคะ ปลูกไว้บ้านนะคะ เชื่อว่าเป็นไม้ที่เป็นไม้ประดับ เป็นสิริมงคลค่ะ เบิ่งแต่ชื่อ ฟังแต่ชื่อเนาะ รวยไม่เลิกนะคะ เป็นว่านมงคลนะคะ ก็จะเชื่อเรื่องโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล อะไรประมาณนี้นะคะ ความเชื่อเนาะ ความเชื่อค่ะ ความเชื่อนะคะ อันนี้เป็นกอเล็กค่ะ กอเล็กที่เฮาขยาย เดี๋ยวพาไปเบิ่งกอใหญ่นะคะ อันนี้เป็นกอใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ออกดอกนำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นดอก เขาจะออกดอกเรื่อยๆค่ะ ออกดอกเรื่อยๆให้เฮาชมนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ กอสวยแล้วก็ใหญ่ค่ะ นะคะ ดู เดี๋ยวต่อไปจะขยายกอนี้นะคะ เพราะว่าใหญ่ค่ะ กอใหญ่นะคะ ก็จะขยายอีกนะคะ เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ อัญมณีแดงค่ะ ต่อไปก็จะขยายตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นไม้มงคลเหมือนกันค่ะ อโกนิมานะคะ ตระกูลอโกนิมา อัญมณีแดง รูปทรงก็จะสวยค่ะ สีสันจะสดใสนะคะ เนาะ เป็นไม้มงคลเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะแยกเหมือนกัน เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อนะคะ เนาะ ก็สิแยกขยายนะคะ แยกขยายปลูกนะคะ สำหรับคนรักต้นไม้เนาะ ไม้ประดับไม้มงคลนะคะ นี่ค่ะ ให้ชม ให้ชมนะคะ อันนี้เป็นรวยรายวันค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ แก้วกาญจนาตรงนี้นะคะ ต้นไม้ข้างบ้านค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ